ทดสอบความเร็วลูก.50 Desert ซึ่งแต่งมาใช้ท่อ 250 มิลนะครับ เนี่ยโผล่มาปลายเลยนะครับ ดูความเร็วลูกกันนะครับ ลูก 0.20 กรัมของ NSP นะครับ แก๊สก็ ET พันนะครับ ดูความเร็วลูกกันนะครับ โอ้โห recoil แรง 456 ว้าว 456 439 โอ้โห ไม่ขึ้น 370 441 339 433 435 431 ก็ถือว่า 400 กว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ 450 อย่างสูงที่สุดแล้ว 456 นะครับ พอแก๊สมันเย็นพอแม็กมันเย็นก็จะความเร็วลดลงครับ ตัวนี้ก็เป็น.50 Desert ของ Cybergun นะครับ หรือ WE นะครับ แต่งสวยขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ท่อความยาว 250 มิลนะครับ 250 มิลนะครับโผล่อย่างนี้เลยครับ ว้าว สุดยอดนะครับ ฝากมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ